เอามาให้ก็บอกต้นทุเรียนต้นทุเรียนก็ไปปลูกกระต่ายสิ ของเรามีเรื่องเดิมคือสองต้นนี่เนาะเขียวเสวย
ขาเพิ่นพิการแต่น้อย
โง่อันเพิ่นพิการตั้งแต่เอามาพู้น้
โอ ออกมาก็พิการบ่ไก่ก็ได้
บ่รู้คือกันลูกสาวเพิ่นเอามาบาดนี้ขามันนั่นมันมัน มันย่างบ่ได้มันเต้นได้แค่ขาเดียวอีกขาหนึ่งมันงอน
โอ้ อืม
มันไปได้ขาเดียวก็เลยเลี้ยงไว้ที่โตน
แม่น
หันขน
ไก่ไก่แจ้
อ้วค่ะไก่ดำหันขนหลุดเบิด
ไก่ดำ <laughs>
ของอันแล่นไปหัวคิดหัวขวมไปเต้นไป
เอ อ
ไม่เปิดยากลูกยากเจ้ายากหลายอย่าง ว่างๆเลยคำๆว่างๆคำๆนี่จังสิมานั่ง
เดี๋ยวปูนเศษเทลงไปล่ะปูนเศษก็มาขายให้จะได้เท
เออ
เอาทั้งข้างคือจั่งเคยเห็นขุดกลับกลับกลับไปไสล่ะ
อ่าเฮ็ดงานไป
นะครับ
อยู่ทางข้างนี่แหม
อ๋อขางเขาเฮ็ดได้หรอมั้ง
มารอบนั้นเห็น
เข้ามาถามเขาซื้อครับ
จะไปไปว่ามา
ครับ
อ๋อมัน
แม่นบ่
ครับผม
โยดอยู่นี่เด้